มันมันมัน อู้ อู้ อู้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับ ลุงเนตรมาเจอหมายใหม่ หมายนี้น่าลุ้นหมายสวยมากเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำครับ แต่ไกลจากบ้านลุงเนตรมาก โอ้หลายกิโลครับหลายกิโลอยู่บนภูเขา ลุงเนตรเลยมาลองดูครับจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลุงเนตรใช้เหยื่อเขียดตะโมครับเหยื่อเขียดตะโม กับเบ็ดยี่สิบหลัง หมายสวยครับหมายสวย หลังจากเมื่อวานพามาดูหมายหมายเนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกัน ว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าไปปักเบ็ดครับปักเบ็ด หนองนี้เป็นหนองสาธารณะนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า เหยื่อเขียดตะโม <laughs> ชมบรรยากาศบ้านลุงเน่ไปด้วยนะครับ โอ้โห ลุ้นครับลุ้น <laughs> โอ้มีรอยคนปักเบ็ดเหมือนกันครับ มีรอยคนปักเบ็ด ไม่รู้ว่าหมานใครหมานมัน ใครหมานก็ได้ครับใครไม่หมานก็อดตำน้ำพริก <laughs> เดี๋ยวลองดูครับลุงเนตรลองดูมาครั้งแรก แต่หมายนี้ลุงเนตรเคยมาทอดแหนะครับตอนน้ำแห้งๆเคยมาเคยมา แต่วันนี้จะเป็นยังไงไม่รู้อะปักเบ็ด ลุงเนตรมาดูหมายแต่เมื่อวานละ เย็นแล้วนะครับเนี่ยตะวันเปียงปากกอกละมั้ง สบปากโจโลสบปากโจโล <laughs> พอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า ยังอย่างน่ะ
อืมใส่คอนโด
โอ้ใส่โคโดใส่โคโดกุ้งก้า
กุ้งปลาน้อยฮะลูก
โอ้เปิดมาหากินอยู่แล้วครับโอ้ได้นักครับได้นัก โอ้ ปลาน้อยปลาน้อย
ปลาน้อย
ใส่หลายครับใส่กี่อัน
ใส่ ชิบปลายมันก็ได้
เหยื่อมาอย่างนะ
เก็บกับอันเก็บกับอาหารปลา
แก็บ โอ้พอได้ตำน้ำพริกพอได้ตำน้ำพริก <laughs> ปักเบ็ดปักเบ็ดครับเดี๋ยวได้ไม่ได้ยังพูดเลยนะ มันรกครับมันรก มันรกหน่อยโอ้โอ้โอ้ ทีแรกว่าปิดหมายปักเบ็ดไปละ แต่มาเจอหมายนี้อยากลองครับอยากลอง ถ้าไม่ได้ตัวก็อย่าว่ากันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วย ถือว่ามาปักเบ็ดกับลุงเนตรมาชมบรรยากาศไปด้วยครับ วันนี้ปักเบ็ด ในภูเขา ในห้วยในดอย <laughs> หมานไม่หมานไม่รู้นะ เอา มันลกเลยครับลกหน่อย โอ้ น้ำลึกนะครับเนี่ย บรรยากาศยามเย็นครับ ในป่าในเขาในห้วยในดอย สวยครับสวย ฝนก็จะตกช่วงนี้ฝนตก ตกได้สองสามวันแล้วครับ <laughs> จะหมานหรือเปล่าจะหมานหรือเปล่า ทำไมหมานก็ถือว่ามาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวชมบรรยากาศ เขตโมอย่าเขตโม ปกติมาไม่พลาดนะครับอย่าเขตโมเนี่ย แต่หมายแบบนี้มีแต่คนปัก มีแต่รอยเบ็ดครับมีแต่รอยคนปักเบ็ด ลิ้มหลงลิ้มหลง เล็งนิดเดียวไม่กี่หลังละ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลย เดินดูเบ็ดขึ้นไปเลยครับจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ดักวิทนี่ <laughs> ดักแซบดักแซบ ไป เดินดูขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ไปย่อพุงแงนแก้เจ็บหลังจากแอลซะหน่อยบรรยากาศมันให้ครับบรรยากาศมันให้ <laughs> ไปไปดูเบ็ดขึ้นไปเลย เดินดูมา ไม่ติดสักหลัง หลังสุดท้ายครับ โอ้หลังสุดท้ายเอาหลังสุดท้ายเอา ทำงานแล้วครับทำงานแล้ว ตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้ โอ้ ตะหลิงมันสูงตะหลิงมันสูง เอาแล้วครับ มันมันมัน อู้ โอ้โห มาละตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ ค่อยๆครับค่อยๆ โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยเบ็ดจะหักเบ็ดจะหักเบ็ดจะหัก นี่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 โอ้ได้ตำน้ำพริก <laughs> ตัวสวยตัวสวยครับ เดินมานึกว่าไม่ได้สักตัวแล้ว ปลดก่อนปลดก่อน ไม่แห้วแล้วครับ โอ้โห โอ้ เบ็ดหักเลย โอ้เบ็ดหักไปแล้ว ถ้าตกน้ำเสร็จ ดีมันไม่ดิ้นข้างบนครับ โอ้ยเบ็ดหักเลยเบ็ดหักเลยพอได้ตำน้ำพริก โชว์มากไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กิน หมานครับแต้มแรกแต้มแรกโอ้ตัวสวยตัวสวย โอ้ยเบ็ดหักเลย เอาละไม่แห้วแล้วครับ โอ้ แต่ตัวสวยตัวสวย เบ็ดหักเลยครับเบ็ดหักเลยเนี่ย ก็ยังดีที่มันได้ตัวถ้ามันหักตอนยกขึ้นมาในน้ำ แห้วอดกิน <laughs> นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งเบ็ดหักหมดสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวเอาคันเบ็ดเนี่ย ขัดฝาตะข้องดีกว่า ถ่ายดูใกล้ๆด้วยครับตัวแรกตัวแรก มา ดูกันครับดูกัน <laughs> ตัวแรกตัวแรก โอ้ตัวสวยเลยนะครับพอได้ตำน้ำพริกเลย ลูกเนี่ยเดินมาด้วยจะแห้วละ ยังดีเสียตัวถือว่าไม่แห้วแล้วครับถือว่าไม่แห้ว พอได้ตำน้ำพริก เดี๋ยวขังไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะตาย แล้วก็ยอกบึกครับ <laughs> บรรยากาศมันดีบรรยากาศมันดี ลุงเนตรขังปลาแล้วครับ มาเดี๋ยวแก้เจ็บหลังเจ็บเอวสักสองโบกพอละ เพราะว่ามาไกลครับมาไกล จะลองปักเบ็ดดูก่อนวันนี้ ถ้ามันได้ตัวร่วมหมานยังไงค่อยมาซ้ำหมายครับวันนี้มาทดลองวันนี้มาทดลอง ขอสองโบกพอ บรรยากาศมันให้ครับบรรยากาศมันให้ ให้เจ้าที่ก่อนครับเจ้าที่ วันนี้ไม่มีอะไรมาล้างคอ มะขามเปียกมะขามเปียก <laughs> ให้เจ้าที่ก่อน มาไกลวันนี้มาไกลให้เจ้าที่ก่อน เอ้าเจ้าที่เจ้าทางกินผู้เงียนเนอะวันนี้มาปักเบ็ด ขอให้พ่อได้ตำน้ำพริก อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งละอย่างนี้เลย ตัวสวยตัวสวย ขาเปียกโอ้นี่ ล้างคอล้างคอเจ้าที่ล้างคอ เจ้าที่เซ็นลุงเนตรครับ สองโบกสองโบก แอบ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 รู้กัน ขอเดียวกันครับขอเดียวกัน ผู้แงเนี่ย ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับ ลุงเนตรไม่สนับสนุนให้กินมันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินชอบใครชอบมันก็เท่านั้นเองครับเบาได้เบา มาย่อ แงน บึก <laughs> แอบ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 รู้กันครับรู้กัน มะขามเปียก โอ้ยเปรี้ยว ท้องท้องโยกโยก เปรี้ยวปิดแต่ล้างคออย่างนี้เลยครับเปียก เมื่อวานลุงเนตรไม่มีคลิปลง เลยลงคลิปพาดูหมาย หมายเนี่ยครับที่พาดูเมื่อวานนี้ วันนี้มาทดลองปักเบ็ดดู ถือว่าไม่แห้วละเด็ดตัวหนึ่งตัวสวยเลย เดี๋ยวถ้าปลากินดีเด็ดปลาหลายตัวค่อยมานอนค้างเอาบรรยากาศสักคืนครับวันนี้มาทดลองหมายดูเนาะก็มีคนมาหาปลาหาอยู่หากินด้วยครับ หากันหลายวิธีเนาะเบ็ดลาวเขาก็ใส่โน่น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  โน่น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  มีคนมาใส่เบ็ดลาวด้วย แล้วก็ หมายเนี้ยลุงเนตรเดินมาเมื่อกี้ มีแต่รอยคนปักเบ็ด <laughs> หมันใครหมันมันเนาะหมันใครหมันมัน อีกโบกแค่อีกโบกแล้วก็ตอน มืดๆหน่อยสำล่อมสำล่อมค่อยไปดูเบ็ด ปล่อยมันก่อนครับปล่อยมัน หมายแบบนี้ลุงเนตรไม่เดินบ่อยครับ ไม่เดินบ่อยเมื่อกี้เดินมานึกว่าจะไม่ได้สักตัวแล้ว เนี่ยมาติดเอาหลังแรกหรือว่าหลังสุดท้ายเนี่ย ฟุกครับฟุกอีโบกอีโบก แล้วก็พักก่อนครับ มืดๆหน่อยค่อยออกไปดูเนาะซ่อมล่อมซ่อมล่อม อีโบกเดียวโบกเดียวพอสองโบกพอกับมะขามเปียก แอบแอบนะครับรู้กันรู้กันขอเดียวกันลุงเนตรรู้กันครับ แอบแอบหน่อย มายอกแงนบึก เดี๋ยว รอสมรอมสักหน่อยหรือว่า หัวค่ำนะครับหัวค่ำค่อยไปดูเบ็ดเนาะมืดอีกนิด พักก่อนครับพักก่อนชมบรรยากาศไปด้วยครับ มืดแล้วครับมืดละสมล้อมสมล้อม <laughs> เดี๋ยวเราออกไปดูเบ็ดสักรอบนะครับเนาะ จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวเนี้ยหมานมาตัวนึงแล้วครับหมานมาแต้มนึงพอได้ตำน้ำพริก เดี๋ยว ดูรอบนี้ก่อน หมานไม่หมานเขาว่ากันถ้าหมานก็จะดูหลายๆรอบหน่อยถ้าไม่หมานก็ดูรอบสองรอบก็เก็บเลยครับเพราะว่ามันไกลบ้านลุงเนตรมากเนาะ ดูเบ็ดดูเบ็ด ดูหลังแรกครับดูหลังแรก เบ็ดหักไปหลังนะครับเมื่อตอนเย็น ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลุงเนตรก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับโอ้โดนละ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  โดนละหลังแรกโอ้โหตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ดึงเบ็ดไม่ลงเลย <laughs> โน่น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 โอ้พอได้เลยครับพอได้ อุ๊บ นี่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  โอ้นานเหมือนกันนะครับเนี่ยกว่าลุงเนตรจะออกมาดู โอ้ตัวสวยตัวสวย สวยแต่ดึงเบ็ดไม่ลงเลย โอ้ยาค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆโอ้ โอ้ยยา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  เอาละแต้มที่สองมันมันมันพอได้ตำน้ำพริกครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตัวสวยตัวสวยเหมือนกันเอ้าไม่ค่อยใหญ่แต่สวย ไม่แห้วไม่แห้วละ สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว <laughs> พอได้พอได้ โอ้ตัวสวยสวย ไม่ถือว่าใหญ่แต่สวย พอได้ตำน้ำพริกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งแรงแข็งแรง อืมโอ้ยเกาะลูกตาแบบนี้หลุดยาก ก็ถือว่าไม่แห้วครับออกมาปักเบ็ดนะครับ เหยื่อเขตตะโมเอาสองตัวพอได้ตำน้ำพริก ปักอีกปักอีก ถ้าได้ตัวแบบนี้ก็เพียงชั่วครับเนาะ ออกมาปักเบ็ด แต่หมายสวยมาก ยอกไปสองโบก ก็รู้สึกว่า แก้หนาวได้ดีครับเพราะว่าอากาศบ้านลุงเนตรหนาวตอนนี้อากาศหนาว ฝนตก ได้สองสามวันละ เอาอีกครับ เอาละไปดูต่อดูต่อได้หรือเปล่า หลังแรกมาแล้วครับโอ้หลังนี้ ว่าไง โอ้เขียดแขวนตัวโลนเขียดอยู่เหมือนเดิมครับโน่น ลุงเนตรก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ หลังนี้ทำงานหรือเปล่าโอ้ หลังนี้ก็ไม่กินนิ่มซิ่ง <laughs> เขียดอยู่เหมือนเดิม หลังนี้ว่าไง โอ้หลังนี้ก็ตีครับ นู่น ตีแต่ไม่ติดมั้งไม่ดิ้นเลย อืม เขียดตายครับ ตีเขียดตายไม่ติด โอ้หลังนี้ เขียดว่าไง <laughs> ยังมาแขวนต้นโลดนั่นโอ้เขียดอยู่เหมือนเดิม โอ้หลังนี้กินครับหลังนี้กิน ติดหรือเปล่าเท่านั้นเอง โอ้ดูมันดึง ลุงเนตรนายมาดูนะครับเนี่ย โอ้ ติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติดครับ อืม หลุด นานมาดูครับนานมาดู ดูหลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ ยังดีที่ไม่แห้วได้ตัวหนึ่ง เอ้ยหลังสุดท้ายก็เหมือนเดิม ไม่กินเอา ปลาอีกรอบหน้าเข้าไปอีกทีครับ ดูผลงานครับ <laughs> ได้สองตัว ยังดีครับที่ได้เนี่ยตัวสวยเหมือนกันครับมันกินห่างยังดีครับที่ได้ตัวได้สองตัวพอได้ตำน้ำพริกเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่ครับทำไมหมานก็เก็บอะครับเนาะเก็บอะเก็บอะ หนาวมากบรรลุเนตตอนนี้หนาวมากครับ เกือบจะเป็นหวัดเลย ก่อไฟผิงก่อนก่อไฟผิง เมื่อกี้ลุงเนตรเจอคนปักเบ็ดด้วย แกปักฝั่งโน้นครับเนี่ยหมายเนี่ย แต่ตัวเดียวเก็บกลับบ้านไปแล้ว เบ็ดสามสิบหลัง ใช้เหยื่อลูกปลาปักครับแกบอกใช้เหยื่อลูกปลาปักลุงเนตรไม่ได้ถ่ายให้ดู แกขี่รถเครื่องผ่านมาเนี่ยเมื่อกี้นี้ ลุงเนตรก็ถึงว่า มาปักเบ็ดวันนี้มีแต่รอยคนปักเบ็ด <laughs> กำลังได้ปลาสองตัวปลาไม่กินเลยครับกินห่าง เห็นตีเบ็ด เหยื่อหายไปสองสามหลังแค่นั้นเอง ลุงเนตรก็นึกว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวรอบหน้าลุงเนตรเก็บละ มันไกลจากบ้านด้วยครับไกลมากเดี๋ยวรอสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยไปเก็บเบ็ดครับ ไม่หมานเหมือนทั้งหมายดงงูเลย <laughs> ไม่เหมือนเลย หมายแบบนี้ลุงเนตรมาปักเบ็ดมาอะไรไม่ค่อยได้ปลาเลยครับ คนก็ปักเยอะหากินเยอะ ลุงเนตรก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่แนะนำเหยื่อปักเบ็ดแนะนำมาหลายสูตรเลย ไม่ว่าจะปลาหมึกแห้งลูกปลา ปู แมลงสาบก็มี <laughs> ลุงเนตรไม่ถนัดนะครับลุงเนตรถนัดแต่ใช้เขียดตะโมกับไส้เดือนแค่นั้นเอง แต่ช่วงนี้ไส้เดือนมันหายาก เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวไส้เดือนหายากครับ ผิงไฟแก้หนาวมันหนาวครับหนาวมาก มืดตื้อๆเลย หมายแบบเนี้ยลุงเนตรมาลุงเนตรไม่ค่อยมั่นใจเลยนะเมื่อปีที่แล้วไปปักเบ็ดที่เขื่อนนู่นน่ะเขื่อนใหญ่ๆเลยอะ ไม่ได้ปลาสักตัวได้แต่หอยไปปักสองครั้งก็ไม่ได้สักตัว ก็แปลกเหมือนกัน ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ หาอยู่หากินแบบลุงเนตร ไปอย่างที่เห็นเนี่ย วันไหนได้เยอะก็ได้เยอะวันไหนได้น้อยก็ได้น้อย <laughs> มันเป็นธรรมดาหาอยู่หากินกับธรรมชาติครับ แต่ยังดีที่มันได้ตัวนะ ไม่งั้นก็แห้วครับ ปลามันกินห่าง เกือบไม่เคยกินเลยอะ แต่บรรยากาศกลางคืนเนี่ย มันวังเวงหน่อยลุงเนตรอยู่คนเดียว <laughs> ภูเขาก็ล้อมรอบเลยนั่นน่ะ ทีแรกตั้งใจไว้ ว่าวันนี้มาลองปักเบ็ดดูทหมาน หรือว่าปลากินดี ลุงเนตรจะมาซ้ำหมายจะมาค้างคืน <laughs> ไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ไม่ไหวอะ ช่วงนี้ฝนตกครับฝนตกสองสามวันแล้วนะตกแรงเลย ลุงเนตรก็ไม่ได้ออกไปดูทางหมายดงงูวันมีน้ำหรือเปล่าถ้าหมายดงงูมีน้ำปลาก็จะขึ้นมาอีกครับไม่รู้มันขึ้นมาจากไหนปลาทางโน้นเยอะครับ แต่ฝนตกนี่ไม่แน่นะ น้ำอาจจะนองก็ได้ เพราะว่าน้ำขึ้นเร็วลงเร็วทางบ้านลุงเนตรขึ้นเร็วลงเร็ว รถลุงเนตรเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะครับ ขึ้นเขาลงห้วย <laughs> ไปได้หมด ไปครับไปครับเก็บเบ็ด ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรละได้สองตัวถือว่าไม่แห้ว โอ้ยหนาวหนาวหนาวไม่อยากออกห่างกองไฟเลย เก็บเลยครับเก็บเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วครับหนาวมาก ลุงเนตรจะเป็นหวัดแล้วนะครับเนี่ยตอนเนี้ย จมูกตันๆเลยมันเย็นครับ โอ้ หลังแรก เขียดแขวนตะโลน อืมหมายสวยหมายสวย แต่ไม่หมานเลยครับไม่หมานเลยเอาปล่อยมันปล่อยมันเขียดเนี่ย ลุงเนตรก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ ดูหลังที่สอง โอ้ยอยู่เหมือนเดิมครับ สงสัยจะแห้วซะมั้งรอบนี้ ไม่กินเลย เอ้าเขียดดิ้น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  ปล่อยมันครับปล่อยมัน ปล่อยเขียดครับ เหลืองซึ่งปึ้งมีหรือเปล่าเหลืองซึ่งปึ้งมีหรือเปล่าหมายนี้ <laughs> นิ่มซิ่ง เออ แห้ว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  เก็บเก็บเก็บ โอ้ ไม่กินสักหลังเลยครับ หลังนี้ก็ไม่เอา โอ้ หลังไหนก็ไม่กินหลังไหนก็ไม่กิน ปลามันไม่มีแล้วมั้ง เขาเอาไปหมดหรือเปล่า สงสัยปลามาสูญพันธุ์ <laughs> หมายสวยมาก เออ นิ่มซิง ว่าแล้วลุงเนตรว่าแล้ว หมานยังไงถ้ามันหมายไม่มีปลามันก็ไม่หมานนะครับ มันอยู่ที่หมายครับมันอยู่ที่หมาย หมายสวยมากแต่ไม่มีปลาเลยไม่กินเบ็ดเลย แห้วแห้วแห้วเหลือกี่หลังไม่รู้ ดูหลังสุดท้ายเลยครับ ลุงเนตรถ่ายให้ดูหลายหลังเลย ไม่กินสักหลัง โอ้หลังสุดท้ายก็แห้วครับ เขียดแขวนตัวล่น นิ่มซิง <laughs> รอบสุดท้ายแห้วแห้วเอา ก็ยังดีครับได้สองตัวพอได้ตำน้ำพริก ไปไปไป ไปดูผลงานกันสิจะถ่ายดูอีกรอบครับ รอบสุดท้ายแห้วครับ ไม่ได้สักตัว เอ๊ะลุงเนตรแปลกใจ ปลาไม่กินเบ็ดเลยไม่กินสักหลังเลยครับ ไม่มีรอยตีเลยขนาดเว้นระยะทิ้งช่วงตั้งนาน มันอยู่ที่หมายด้วยครับ หมายคนปักเบ็ดบ่อยมันก็ไม่มีตัว หรือว่าปลามันอาจจะรู้เบ็ด มันเลยไม่ค่อยกินครับยังโชคดีนะครับได้สองตัวถือว่าไม่แห้ว เดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบครับ มา สรุปผลงานให้ดูอีกรอบครับ ลุงเนตรขัดฝาตะโคงไว้แบบเนี้ย กลัวมันออก เอา <laughs> ยังดีที่มันไม่แห้วยังดีที่มันไม่แห้วได้สองตัว ตัวเล็กตัวตัวใหญ่ตัวครับก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ หมายไม่มีปลาเลยหมายนี้หมายสวยมาก แต่ยังดีมันไม่แห้วครับเนาะพอได้ตำน้ำพริก ไปลุงเนตรจะไปเก็บดอกแคครับ ดอกแคที่เห็นไว้ตั้งแต่วันมาดูหมายนะ จะเน่าหมดหรือยังก็ไม่รู้ หล่นเต็มเลยเห็น เอฟ ซี ว่ากินได้ป้านางก็บอกกินได้ป้านางดูจากในคลิป ที่ลุงเนตรถ่ายไปครับป้านางบ่นทำไมไม่เก็บมา <laughs> ก็ลุงเนตรไม่รู้ว่ามันกินได้ เอฟ ซี ก็บอกว่ากินได้ครับ นู่นนะขี่รถข้ามเขาไปนู่นนะ น่ากลัวเหมือนกันนะครับข้ามภูเขาไปตอนกลางคืนเนี่ย ใจไม่ถึงไปไม่ได้ครับ <laughs> แต่ลุงเนตรสบาย วันนี้พามาปักเบ็ดหมายใหม่ หมายสวยมาก แต่ไม่หมานเลย ลุงเนตรว่ามันอยู่ที่หมายนะครับปักเบ็ดเนี่ยหมานยังไงถ้าหมายไม่มีปลา มันก็ไม่หมานนะครับมันไม่มีปลาเนาะ แต่หมายเนี่ยมีแต่รอยคนปักเบ็ดครับ แล้วก็ตอนลุงเนตรนั่งพักเนี่ยเจอคนปักเบ็ดคนหนึ่ง แกขี่รถผ่านมาเนี่ยลุงเนตรถามดูว่าได้เยอะไหมแกบอกว่าได้ตัวเดียวลุงเนตรมาปักที่หลังเขาก็แบบเนี้ยยังดีที่ได้สองตัวเบ็ดยี่สิบหลัง ไม่แห้วไม่แห้วพอได้ตำน้ำพริกไปเดี๋ยวลุงเนตรจะไปเก็บดอกแคจำได้ไหมครับที่ลุงเนตรมาดูหมายแล้วลุงเนตรถ่ายให้ดูอ่ะ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆบอกว่าดอกแคที่ลุงเนตรถ่ายให้ดูกินได้ป้านางก็บอกกินได้ครับป้านางเห็นในคลิป เดี๋ยวลุงเนตรจะเก็บไปให้ป้านางป้านางชอบกิน ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะเนี่ย ไปเก็บดอกแคเสร็จลุงเนตรก็จะกลับบ้านเลยเดี๋ยวลุงเนตรจะถ่ายตอนเก็บดอกแคให้ดูด้วยนะครับแต่ลุงเนตรจะปิดคลิปตรงนี้เลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังพอได้ตำน้ำพริกโคกใหญ่แล้วครับลาบปากเข้าลาบปากถือว่าไม่แห้ว ไม่นักกึกกึกอะ <laughs> ไปเก็บดอกแคกับลุงเนตรจะถ่ายให้ดูครับ
เอิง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 เอย ลุงเนตรพาลุย
โอ้ยเยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย
เอิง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 เอย ลุงเนตรพาลุย
ยิ่งตอนกลางคืนแบบนี้มันร่วงใหม่เต็มเลยครับ
เอิ งเอิงเอิง
ที่เห็นเรืองแสงเนี่ยใช่หมดเลยนะครับขาวๆอ่ะดอกแคหมดเลย
ลุงเนตรพาลุย
บนต้นก็มีครับ นู่นบนต้นสีขาวๆนี่ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยโอ้ยผึ้งก็เยอะไม่รู้มาจากไหน เนี่ยครับต้นดอกแค หล่นเต็มเลย โอ้โหแต่บนต้นก็มีครับ ไม่มีคนกิน นี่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  โอ้ยดอกสวยเลย เนี่ยครับ เก็บเก็บเก็บเอาไปให้ปะนางปะนางบอกกินได้ เอฟ ซี ก็บอกกินได้ครับ เยอะแยะเยอะแยะ กินได้แน่นะครับ กินได้ก็เก็บ แค่อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ยติดลนใหม่ๆนี่ก็เยอะแยะเลย เก็บเอาแบบนี้ดีกว่า <laughs> สดๆเยอะแยะเลยบนต้นมันครับ เอาแค่พอ ตำน้ำพริกเอาละ <laughs> ดอกสวยๆเลย มันบานตอนกลางคืนแบบนี้นี่เอง เนี่ยครับ พอแล้วครับพอละ นี่ ขาวเลย นู่นใช่หมดเลยครับ พอละพอละกินไม่หมด ไปกลับบ้านครับกลับบ้าน กลับบ้านละ ดึกแล้วครับ บรรยากาศวังเวง <laughs> บนดอยบนภูเขาเนี่ยบรรยากาศน่ากลัว นั่นหมาเห่าอีกแล้ว ลองดูก่อนว่ามันกินได้จริงหรือไม่ ถ้ากินได้จริง ว่าน่าขึ้นมาหาเอาครับมาเก็บเอา กลับบ้าน